สวัสดีครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะวันนี้เรามาอยู่ร้านละยำนะละยำนะ ร้านเด็ดร้านดังในเขตนี้เลยนะสุดจัดประหลัดบอกนะเดี๋ยวเข้าไปดูยำทำความรู้จักพี่ทิพย์กันนะครับ ป้ายนี้เลยนะละยำนะ มาดูเมนูก่อนนะครับ เริ่มต้นที่50 บาทนะครับ วัตถุดิบทางร้านเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบทางร้านกัน นะ
ยำมะม่วงกุ้งสดปลาร้าแยกน้ำ ข้าวโพดมะม่วง
ไข่หมึกไข่หมึก พี่ม่อนนะพี่ม่อนชิ้นใหญ่ๆเลยนะ แซลมอนนะ
อ๋อ แหนบอะแหนบลงแต่ไอ้ที่โจมตีอะไม่ลง
นี่เป็นแยกน้ำยำกลับป้านนะครับ
เอาแค่หัวใช่ใช่ใช่ เค แล้วก็ยำวุ้นเส้นแยก
เดี๋ยวมาทักทายพี่ทิพย์นะยังไม่ทักทายพี่ทิพย์นะ กำลังยุ่งนะกำลังยุ่งนะ พี่สวัสดีครับ
นี่จ้า
สวัสดีครับ กำลังยุ่งเลยนะ
ยำวุ้นเส้นแยก
อันนี้ยำอะไรครับพี่ทิพย์
ยำวุ้นเส้นแยกน้ำจ้า
เส้นแยกน้ำนะนี่นะ ไม่ได้มาเป็นเดือนนะ FC ขอมานะ ราคาเท่าไหร่พี่
50จ้ะ
50 บาทนะ ไม่แพงนะราคาจับต้องได้นะครับ ไปเที่ยวบางแสนหรือกลับมาจากบางแสนแวะได้นะ
เองมาทำความสะอาดนะหมึก
ร้านละยำนะ เยื้องๆโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งนะครับ นี่พี่ผู้ช่วยนะ อาสัตว์ยาวๆเลยนะครับ
อ๋อเป็นโต๊ะเดี๋ยว
ต่อด้วยยำอะไรพี่ทิพย์
ยำกุ้งสดจ้ะ
ยำกุ้งสดเหลาปูอัดนะ
แล้วก็เหล่าปูอัด เหล่าปูอัดปูอัดแปดที่ข้อ
ยำเร็วมากนะครับ
วันนี้อยู่กันสองคนอีกคนหนึ่งไปฉีดวัคซีน
อ๋อลูกน้องหยุดกันเลยยุ่งๆหน่อยนะพี่นะกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะ อันนี้60 บาทเลยพี่
จ้า
60 บาทนะ
ใส่ถั่วไหม ใส่ถั่วไหม ใส่นะ
พี่ยังไม่เปิดนั่งทานที่ร้านเหรอครับ
ยังค่ะ
ยังนะ
รอฝนหมดก่อน
รอหมดฝนก่อนนะถึงจะตั้งโต๊ะนะ ตอนนี้ซื้อกลับบ้านไปรับประทานอย่างเดียวนะครับ สาดกันยาวๆนะอันนี้ยำอะไรพี่
เหล่าปูอัดจ้ะ
เหลาปูอัดเท่าไหร่ครับ
60เหมือนกัน
60 บาทนะนี่ ไม่แพงอย่างที่คิดนะเดี๋ยวมาดูน้ำยำฉ่ำๆเลยนะ
120ปูอัดไส้กรอกวุ้นเส้นเหรอ เอาเป็นปูยำปูอัดไส้ยำปูอัดบวกไส้กรอกบวกวุ้นเส้นหรือว่าเป็นยำวุ้นเส้น เป็นยำวุ้นเส้นโอเค
ลูกค้ารับไปแล้วนะครับ
เตงเอายำวุ้นเส้นใส่แค่ปูอัดกับไส้กรอก ไม่ปลาร้านะลูก ไม่ปลาร้าโอเค
จิวแสบปากอ่ะ
ไม่ปลาร้า
ยังไม่ให้
ไม่ปลาร้าพี่ทิพย์ก็จะใส่กะละมังให้นะครับ
โทรมาใช่ปะ หรือว่าไม่โทร หลังฝนหลังหน้าฝนแหละพี่ถึงจะให้นั่ง เพลงยำวุ้นเส้นใส่แค่ปูอัดกับไส้กรอก
หมดฝนนะเดี๋ยวจะตั้งโต๊ะนะครับ
ฮะ ใส่แค่ปูอัดกับไส้กรอก
ซุปเปอร์ซูมเลยนะอันนี้ไม่ปลาร้านะพี่เนาะ
ปลาร้าจ้ะอันนี้
ปลาร้าเนาะ
เดี๋ยวรอ
มียำวุ้นเส้นนะ50 บาทนะใช่ไหมพี่
จ้า เส้นวุ้นเส้นใส่เยอะได้นะ มันใส่กุ้งสด ยำไหลกุ้งสดนี่จ๊ะไหลบัวไม่มีจ้ะวันนี้ ไม่มีเลย
เป็นมะม่วงข้าวโพดครับ
เป็นมะม่วงข้าวโพดเนาะ
เอาสองอย่างได้หรือเอาอย่างใดอย่างหนึ่งได้
ไอ้งั้นไอ้นี่มีไหมเหลาตีนไก่
เหลาตีนไก่
เรามี
โอเคเปลี่ยนเป็นเหลา
เปลี่ยนเป็นเหลาตีนไก่เนาะ
ค่ะ
ใส่ปลาร้าเผ็ดน้อยนะ
ค่ะเผ็ดพอดีอะค่ะ
ขอไก่
มาดูเหลาตีนไก่นะ
แล้ววันอื่นมีใช่ไหมแต่วันนี้มัน
วันนี้เขาโทรไปสั่งเขาแล้วเขาลืมแล้วเขาก็แล้วก็ไม่มีของเลย
มาดูเหลาตีนไก่เท่าไหร่พี่
60จ้า
60 บาทนะ
อันนี้อะไรมือใคร ค้าเหรอ
ด้วยครับ
ยำขนมจีนไม่ใส่ถั่วฝักยาวไม่หวานใส่น้ำปลาร้า
อันนี้ยำอะไรครับ
ยำขนมจีนจ้ะไม่เอาถั่วฝักยาว
ยำขนมจีนแม่ถั่วฝักยาวนะก็จะมีหมูยอให้นะครับ
วันนี้ลืมเอาหมูสับมา
<laughs> มีหลง
เลยไม่มีหมูสับเลย
มีลืมครับผิดพลาดกันได้ครับ
ไม่หวาน ขอขนมจีน
เท่าไหร่ครับยำขนมจีน
50จ้า
50 บาทนะ
วันนี้ลืมหมูสับเลยไม่ได้ใส่เลย แคบหมู ยำมะม่วงข้าวโพดกุ้งสุกใส่ปลาร้าไม่หวาน
ยำมะม่วงกุ้งสุก ใส่ปลาร้าไม่หวานนะ
แล้วก็ตัวเองเราตีนไก่
น้ำยำฉ่ำๆเลยนะ เท่าไหร่ครับเมนูนี้
60จ้า มีมะม่วงด้วย
60 บาทนะ ต่อด้วยอะไรครับพี่ทิพย์
เหลาตีนไก่จ้า
เหลาตีนไก่อีกแล้วนะ
ประเทศแบบนี้เลย
เขาเรียกมะเขือเทศราชินีใช่ไหมครับ
ใช่
นี่นะมะเขือเทศราชินี แซ่บนะ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
50
170
2 12
170ครับ คนละครึ่งไหมครับ
อันนี้ไปส่งเหรอ ยำข้าวโพดกุ้งสุกสาม
นี่ยำอะไรครับพี่ทิพย์
ข้าวโพดกุ้งสุก3ชุดจ้ะ
ข้าวโพดกุ้งสุก3ชุดเลยนะชุดละ60นะ
ค่ะ
นี่นะชุดเดียวลูกค้าบอกไม่พอนะไม่อิ่มนะ ไม่ถึงใจนะ จัด3ชุดเลยนะ
แล้วก็ยำรวมเหลาตีนไก่แล้วก็ยำ มาม่า ปลาร้าทั้งหมดเนาะส่ง ยำไปเลยปะ
ยำกันไม่ได้หยุดเลยนะ ตั้งแต่เย็นนะครับเปิดร้าน พี่ทิพย์เปิดร้านกี่โมงอะ
5:30จ้ะแต่วันนี้
5:30นะ
ถ้า ผู้ช่วยมาก็5:30
เติมผักแล้วนะครับ
ถ้าผู้ช่วยมาช้าหน่อยก็5 โมงเลยหน่อย สายไม่รับสายก็ยังจะโทรเนาะลูกค้า
อ้าวไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ลูกค้าจิกแม่
อ่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
อ้าว
คุณค่ะส่งจ่ายตังค์ให้น้องหน่อย
ใช่ก็จะถามนั่นแหละว่าจะเอาลูกชิ้นหรือเปล่า
แลกกับยำเปล่า
ก็มาดูนี่แหละไม่ต้องให้หรอก มาซื้อเหมือนกัน
แบบจ่ายอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวงง
เอาจ่ายไปก่อน
เจ๊งงตังค์
50ใช่ไหม
ยำมะม่วงข้าวโพดของคุณจ้า
มะม่วงข้าวโพด60 บาทนะ
เอา
จดให้เจ๊หน่อยเดี๋ยวเจ๊ลืม
วันนี้ปูไม่เอาละตัวเองเอาไอ้นี่แมงดา
จดให้เจ๊เลย
เอา โล่งเที่ยวเหรอเนี่ย
ไปฉีดวัคซีน
วัคซีนเข็ม2หมอให้หยุด
อ๋อ ดีแล้ว ฉีดแล้วมั้งเนี่ย
ฉีดแล้ว นี่ก็ฉีดเข็มสองผมเหลืออีกเดือนหน้าเข็มที่สองฉีดครบเลยเนี่ย ครบทุกคนแล้ว ที่หยุดไปยาวก็ฉีดวัคซีนนี่แหละ หยุดดูอาการฝนตกด้วยก็ดูอาการด้วย
ฝนตกด้วยนะ
ใช่ มันจะมาขายไหนไหนหยุดยาวเลย
ตก
ดีแล้ว
จ้า
งั้นก็โอ้โห ทุกวันเลยเนี่ยช่วงที่หยุดไปอ่ะ
ทั้งหมดจ้ะ ยำอะไร เอานี่เหรอ
เออ
แบบ slow motion
ปลาร้าเปล่า ใส่ปลาร้าไหม อันเดียวใช่ป่ะ
ชุดที่3นะลูกค้าบอกเอาแบบจุกๆเลยนะ ชุดเดียวไม่พอนะครับ
ยำรวม ยำรวมสอง
เฮ้ยเอาข้าวโพดดีกว่า ข้าวโพด อยู่นู่นครับ
เอา ข้าวโพดใส่ต่างหาก ก็ลืม ไม่เอาข้าวโพดมาขึ้นนี่เลย ไม่ต้องเอาออกเอาข้าวโพดใส่ต่างหากให้ไปสาม ให้ไปอีกสองถุง ก็ลืม นั่นแหละ ให้ไปอีกสองถุง แล้วก็เพิ่มอีกสองถุง สงเหลือแต่ยำรวมกับเหลาตีนไก่นะอันนี้ยำมาม่าจ้ะ
ยำมาม่านะ50 บาทนะพี่นะ
จ้า
50 บาทนะ
จำราคาได้แล้ว
<laughs> มาบ่อยมาบ่อยเริ่มจำราคาได้แล้วครับ
ต่อไปมาขายช่วย วันนี้ร้อนเนาะพี่
ร้อน
อะไร
ฟิล์มรถยนต์ครับ อยู่นี่ ก่อนถึงโตโยต้าเนี่ย เส้นไบพาสเนี่ยแยกไบพาส
โตโยต้า
ก่อนถึงนะร้าน ธุรกิจส่วนตัวไม่ใช่อยู่โตโยต้านะ ร้านเล็กๆ
มาปิดที่ยำมาม่านะ
ยำมาม่าจ้า
50 บาทนะ
ทางออกที่ทางไหน
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ
หนองพอกอ่ะ
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล
โรงเรียนจันเนี่ยแยกเลี้ยวเข้ากรุงเทพอ่ะ
Channel ด้วยนะครับ
นั่นแหละไปไม่ถึงกิโลก็เจอร้านตรงหัวสะพานอ่ะ
นี่เดี๋ยว
เดินเข้ามาร้านกระจรนะ
เรียนประกันเลยนะ
ปิดที่เมนูนี้นะ
นี่หนึ่งได้
หนึ่งได้หมด
เขาติดปีไหมนะ
เดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากครับพี่เท
เขาติดปีไหม
พขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ